อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่อีกแล้วไฟ ไฟมาอีกแล้วโอ้ย อืม อยู่คา กับไม่แล้ว ป่าอ้อยบ่มีเหลือพี่น้องหมดเลยพี่ หมดคักอ้อยก็ได้พูดอะ พูดไฟจนฮอดพุ่นแหละ ไฟ พูดทางพุ่นก็ได้ เอาบ่อยู่ พี่น้องเอ้ย พูดอะเบิ่งไฟพูดอะกำลังมาหาเถียงบาดนี่ เตรียมคนคลองแล้วนี่พี่น้องเอ้ยคนคลองไปเข้าไปในบ้าน คนคลองในเถียงป๊าดโธ่ไฟ ไม่เมิดพี่น้องป่าอ้อยเด้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้สิได้ขนาดพู อ้อยกำลังเป็นหน่อขึ้นพูนะ งามคืออย่างนี้ เอ้ย คนคลอง คนคลองขึ้นรถ จะเอาของเมื่อไฟมันสิไม่เถียงในบาทนี่ อืม อืม พูดอะไฟ โอ้ พูดอะ
บ่มาฮอด
มันอ้อย
มันนั่นได้ปล่อยมัน
ไม่หมดเลยอ้อยก็ได้ โอ้ยสิได้ ใส่ปุ๋ยใหม่ๆได้นี่แล้วใหม่ๆบางเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ใส่ปุ๋ย อ้อยก็ได้ ตายหมด ใส่ปุ๋ยก็ใส่ละล้าละบาทนี่ พูดอะโอ้ยแต่สิได้
มาลูก
อ่า ไปคนของพุ่นน้ำเทียงพุ่น
มาโจมเตาก็แม่โจมเตาเตาไหมโจมขึ้นแม่
อืม ก็บ่เปิดฝาท้าย เปิดฝาท้ายเปิดฝาท้ายมันจะง่าย
อืม
เอาขึ้น มีคือบ่ขึ้นเอาในหันแพง สิได้ กันไว้ดีกว่าแก้
น้าแพงขนาด ว่าแก้ได้บ่ขึ้นแก้ได้
มันน่าสิแก้ได้นะ
แพงนะครับ
ขึ้นเอาเลยขึ้นเอาเลยสิได้บัตร
พันกว่าบาทพอได้นี่
อืมบัตรไฟ อันนั้นมา สิได้บ่แม่นหยังดอก มันหมดอยู่ดอกเที่ยวนี่ ของ ของพวกอันนั้นเขาก็เอาไปฝั่งพุ่นน้ำ ที่มัน
นี่น้ำกันเย็นน้ำแก้วด้วยเนี่ยลูก
ว้าย อันนี้ก็เอาเมื่อเอาสายยางนี่
เอาเมื่อ
เออเอา
เพราะว่ามัน
คนเอาคนเอา หมดอยู่ดอก จับจับเจือเด้อเอาให้มันหมดเลยรอบนี้
เอาเมื่ออยู่บ่สายยางมันยุ่นขาบฟากอยู่เว้ย
ข้ามฟากก็ได้
เออเจ้ากันโยนข้ามผ้า
เอาไปว่าไฟฟากนั่น
ไว้กับรถที่แจกนี่
เนาะแม่นแม่น
มันบ่ได้อันอันนั้นมากไว้หรอก
อืม นี่มูนี่เก้าอี้มูนี่ นี่แล้วถังน้ำนี่แล้ว
แล้วน้อยก็มันนอนอยู่ เป่า เจ็ดหญ้าพุ่น
อืม
เตานะขึ้นในเอื้อยก็แนว
โอ้ ครับ ตายซึกๆนี่นะย่านมันมานี่นะหลอกมานี่มันก็หมดแล้วแล้วนี่เนาะ
มันมีลมมันแห่งมีลมมันมาทางนี้เฮ้ย
ลม เออ
ลมมาทางนี้จังใดมันก็วือมาอยู่แล้ว
เออลมมาทั้งมานี่ซับ
มันวือเข้ายังว่าไฟใจสิฮอดนั้นให้รถเจ้ามา
โทรเอาแล้ว
บอกแล้ว
เออ ใครอยู่ดอก โทรมาไฟใกล้แล้ว เออ เอ้ย ปุ่นไฟอยู่พี่น้องเดี๋ยวมันก็มานี่แหละนี่ใกล้แล้วนี่ ใกล้เถียงแล้วนี่ สิ่งของมันนี่เก็บ เก็บ เมื่อบ้านหมด
เพราะเราสาเขามาใส่ไม่ไหมเขาเลยอยากเอาโกเขียวตรง
ซะก่อน
อย่างนี้นะ
เอา เอาสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่
เก็บของก่อน
ตรงนั้นนะคุณนะของทาง